ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐาน แต่ถ้าว่า จะได้นำเอาความรู้พิเศษ ในเรื่องนรก มากล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลายเพื่อเป็นการศึกษา ทั้งนี้ก็เพราะว่าเรื่องของนรกมีจริงตามพระบาลี แต่ถ้าว่าคนที่รับรองเรื่องนรกไม่ค่อยจะมีกัน หมายถึงว่าคนยอมเชื่อนรกนี่หายาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของนามธรรม ในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนามธรรมไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็ย่อมมีความจำเป็นที่คนจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรจะประณามบุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ดี ทางที่ดีแล้วความรู้ในพระศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มอบหมายไว้ให้แก่พวกเราครบถ้วน ตอนนี้เพราะว่าที่พระองค์ทรงกล่าวว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงพระนิพพานมีจริง คนตายแล้วถ้ายังไม่สิ้นกรรมก็จำจะต้องเกิดมีอยู่ สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่าเป็นของจริง นี่ในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองแล้วกล่าวไว้ในที่หลายสถาน ว่าคนตายแล้วเกิดองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ทรงกล่าวลอยๆทรงแนะนำวิธีปฏิบัติที่ให้รู้จักว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงความสุขความทุกข์ของบุคคลทั้งหลายที่สร้างกรรมชั่ว และผลของกรรมชั่วที่จะพาตัวไปเป็นทุกข์มีจริงอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายความรู้อันนี้ไว้ สอนไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้จักนรกต้องการจะรู้จักสวรรค์ หรือว่าต้องการจะรู้อะไรทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าจงปฏิบัติแบบนั้นจงปฏิบัติแบบนี้ นี่องค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำพวกเราไว้ แต่ถ้าว่าท่านหลายใครบ้าง ที่รับฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตาม ถ้าเราปฏิบัติตามจริงจะทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้จริงทุกอย่าง ซึ่งเวลานี้ท่านทั้งหลาย ก็ได้พากันฝึกมโนมยิทธิ ซึ่งจัดว่าเป็นอภิญญาอันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราจะเรียกกันว่าวิชาสามก็เรียกไม่ได้ เพราะว่าวิชาสามไม่สามารถจะยกอธิสมานกายไปในภพต่างๆได้ แต่ถ้าหากว่าเราฝึกมโนมยิทธิเราสามารถจะยกอธิสมานกายไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้ ไปเที่ยวแดนเปรตก็ได้หรืออยากจะทราบว่าพระนิพพานสูญหรือไม่สูญ ถ้าเรามีวิปัสสนาญาณพอสมควรเราก็จะเข้าใจเรื่องพระนิพพานได้ดี นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ไม่ได้ทรงปิดบังเรา บอกไว้บอกว่าที่ตรงนั้นมีอะไร มีความสุขมีความทุกข์มีสมบัติมากมีสมบัติน้อยท่านก็บอกวิธีการเดินทางไปสู่ไว้ด้วย ช่วยให้เรารู้ให้เราเห็น แต่ถ้าหากว่าเราไม่พากันปฏิบัติตาม แล้วก็จะมาโทษบอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวเพียงกุขึ้นเท่านั้นมันก็เป็นการไม่สมควร ฉะนั้นถ้าเรามีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เราก็ต้องพิสูจน์คำสอนในการปฏิบัติจริง เหมือนกับที่บรรดาคณะภิกษุสมณเณรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ที่กำลังพากันฝึกพระกรรมฐาน แล้วฝึกมโนมยิทธิในปัจจุบัน แต่ความจริงในเวลานี้ในปัจจุบันนี้คณะของพวกเรา ที่ร่วมปฏิบัติกันเป็นกลุ่ม ก็มีหลายท่านด้วยกัน ที่พากันได้พระกรรมฐานกองนี้คือมโนมยิทธิ สามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้เห็นพรหมโลกได้และเข้าใจพระนิพพานได้มีแล้ว นี่การปฏิบัติถือว่าคำการฟังคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเขาต้องฝึกกันแบบนี้ ไม่ใช่พอรับฟังคำแนะนำและเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัย ไม่สามารถที่เห็นได้ก็บอกว่าเชื่อแล้วและไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้อง ทางที่ดีแล้วต้องพิสูจน์ตามคำแนะนำของพระองค์ เป็นอันว่าเวลานี้คณะของเรา คำว่าคณะไม่ได้แยกพวก หมายถึงว่ากลุ่มที่เราปฏิบัติร่วมกัน ก็หมดความสงสัยบางท่านเที่ยวไปได้ในภพต่างๆ ก็ได้พากันหมดความสงสัยไปแล้วว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว สอนแล้วมีความจริง ฉะนั้นเพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ที่ปฏิบัติได้มโนมยิทธิ จะได้ปฏิไปหาท่องเที่ยวไปสู่ที่ต่างๆเพื่อไม่คลาดจากความเป็นจริง จึงได้นำมาเรื่องนรกเอาเรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกในไตรภูมิมาแนะนำเป็นแนวทางเข้าไว้ และจงอย่าลืมว่าการแนะนำนี่เป็นแต่เพียงหัวข้อโดยย่อตามพระบาลีเท่านั้น ไม่ใช่จะละเอียดละออเกินไปเหมือนกับคำว่าเรารู้จักว่าคนไทย เขากล่าวก็ว่าคนไทยมีนิสัยเป็นอย่างไรมีประกอบอาชีพชอบอาชีพอะไรนั่นเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้นเนื้อแท้จริงๆรายละเอียดเราไม่รู้ เราจะรู้ได้จริงๆเราก็ต้องไปอยู่กับคนไทย จึงจะเข้าใจว่าไทยคนนี้มีความสุขมีความทุกข์ชอบอะไรปฏิบัติแบบไหน แล้วก็ไทยคนนั้นเป็นอะไรปฏิบัติแบบไหนมีความสุขมีความทุกข์มีความเป็นอยู่ยังไง จึงจะเข้ามีความเข้าใจในไทยจริงๆ เรื่องความรู้ทางพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันที่บรรดาท่านพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ก็ว่าไว้แต่เพียงหัวข้อโดยย่อ ถ้าเราต้องการจะรู้จริงรู้ความละเอียดก็ต้องปฏิบัติตาม สำหรับอารัมภบทรู้สึกจะยาวไปสักนิด วันนี้ก็มาขอพูดถึงยมโลกิยนรกเพราะนรกขุมใหญ่และนรกที่เป็นบริวารกล่าวมาแล้ว ก็ขอกล่าวตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสไว้ ถ้าถ้อยคำที่กล่าวไปไม่ค่อยสละสลวยนักก็ขออภัยด้วยเพราะว่านำบาลีมากลางอ่านให้ฟัง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทราบว่าคนผู้พูดคืออาตมาไม่ใช่พระศาสดาคือไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่ได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเอาของพระพุทธเจ้ามาทรงกล่าวมากล่าวให้ท่านทั้งหลายฟัง ฟังแล้วปฏิบัติตามสำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ เพิ่งทราบ ตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็ไปตามนั้น แล้วก็ระวังอุปาทาน เมื่อเวลาจะไปทิ้งอุปาทานคือความรู้ที่ศึกษาเสีย เวลาไปพบอะไรเป็นของจริงจำมา แต่ว่าเวลาจะเข้า ทำจิตให้เข้าถึงมโนยิทธิจงอย่าลืม ว่าอย่าถืออุปาทานที่รับฟังไว้เป็นสำคัญ ตั้งใจไว้ให้เป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขารมณ์จะพบความจริง ต่อแต่นี้ไปก็จะขอนำยมโลกิยนรกมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง และบรรดาภิกษุสมณเณร คำว่ายมโลกิยนรก ก็เห็นจะไม่ขอแปล ว่าเรื่องกันดีกว่าท่านกล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลาย เมื่อได้เสวยทุกขเวทนาโทษในมหานรกใหญ่ และอุสุทนรกดังกล่าวมาแล้ว หากว่ากรรมยังไม่สิ้นก็จำจะต้องไปเสวยกรรมในนรกอีกต่อไป ซึ่งนรกทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ายมโลกิยนรก ก็ยมโลกิยนรกนี้อยู่ในสถานที่ต่อจากอุสุทนรกไป เป็นนรกบริวารของมหานรกใหญ่ทั้ง8ขุม เป็นกล่าวว่านรกใหญ่ทั้ง8ขุมแต่ละขุมก็มียมโลกิยนรกเป็นบริวารล้อมรอบ ในเบื้องหน้า10ขุมในเบื้องหลัง10ขุมทิศขวา10ขุมทิศซ้าย10ขุม รวม4ทิศก็เป็น40ขุมพอดี นี่หมายว่าแต่ละขุม มีนรกที่เรียกกันว่ายมโลกิยนรกล้อม40ขุม ท่านกล่าวต่อไป ว่ามหานรกใหญ่8ขุมขุมหนึ่งหนึ่งมียมโลกิยนรกล้อมเป็นล้อมรอบเป็นบริวาร ชั้นนอก40ขุมจึงรวมเป็นยมโลกิยนรกทั้งหมด320ขุมพอดี เพื่อความเข้าใจง่ายท่านบอกว่าจะขอแยก ยมโลกิยนรกออกไว้ดังนี้นี่ท่านจัดไว้ ว่าหนึ่งล้อมรอบสัญชีพนรก40ขุม ล้อมรอบการสุตตนรก40ขุม ล้อมรอบสังฆาตนรก40ขุม ล้อมรอบโลลุวะมหานรก40ขุม ล้อมรอบมาขอโทษล้อมรอบโลลุวะนรก10ขุม40ขุม ล้อมรอบมหาโลลุวะนรก40ขุม ล้อมรอบตาปะมหานรก40ขุมล้อมรอบมหาตาปะนรก40ขุม ล้อมรอบอเวจีมหานรก40ขุมรวมเป็นยมโลกิยนรกทั้งหมด320ขุม ท่านกล่าวต่อไปว่าจะขอกล่าวแต่เพียงยมโลกิยนรก10ขุม ซึ่งตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นบริวารแห่งสัญชีพนรก เพียงทิศเดียวเท่านั้น คือหมายถึงความว่าสัตว์ที่ตกนรกขุมใหญ่ ถ้าออกมาจากนรกขุมใหญ่แล้ว แล้วก็มาตกนรกบริวาร ด้านใดด้านหนึ่ง4ขุม แล้วก็ต้องมาผ่านยมโลกยนรกอีก10ขุมไม่ใช่ไปผ่านทั้ง40ขุม ที่ตั้งไว้ทั้งหมด4ทิศก็ดัก บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่จะออกจากนรกขุมใหญ่ว่าออกทิศไหนก็ตามต้องผ่านนรก บริวาร4ขุมต้องผ่านยมโลกิยนรก10ขุม ทีนี้ท่านกล่าวเฉพาะทิศเดียวท่านกล่าวว่ายมโลกิยนรกอื่นๆก็ดีและยมโลกิยนรกที่ล้อมรอบบริวารในมหานรกอื่นๆก็ดี ก็มีชื่อและมีการเสวยทุกขโทษเหมือนกัน จะแตกต่างกันอยู่บ้างก็เพราะเพียงว่าเป็นการเสวยทุกขโทษที่หนักหรือเบา หมายความว่าที่ล้อมสัญชีพระนรกก็เบาลงมาหน่อย ล้อมกาลสุตนรกก็หนักนิดหนึ่งล้อมสังฆาตนรกก็หนักลงไปอีกหน่อย ล้อมรอบโลวะนรก โลรุวะมหานรกก็หนักไปอีกหน่อย ล้อมรอบมหาโลวะนรกก็หนักไปอีกนิด มหาโลวะ มหานรกนะผมที่5เนี่ยมหาโลรุวะมหานรกสำหรับขุมที่4ล้อมรอบโลรุวะนรกโลรุวะมหานรก ขุมที่5นี่มีมหาหน้ามหาหลัง ล้อมรอบตาปานรกก็หนักไปอีกหน่อยอย่างนี้เป็นต้น นี่เมื่อเป็นอันว่าล้อมรอบทั้งหมดด้านละ10ขุม ท่านบอกว่ามีเพียงแต่เพียงว่ามีโทษต่างกันเท่านั้นหนักต่างกัน ฉะนั้นเมื่อทราบว่าและเพื่อเข้าใจได้เพียง10ขุมเพียงทิศเดียว ก็ไปทราบว่ายมโลกิยนรกในขุมอื่นๆในชั้นอื่นๆก็มีเหมือนกันทั้งหมด ก็มีโทษเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากัน ท่านจำแนกบอกว่าโลหะกุมพีนรก เป็นโทษจัดเป็นระเบียบ นรกขุมใหญ่รวมโทษ นรกบริวารรวมโทษ มายมโลกิยนรกนี่แยกโทษแปลว่าโทษน้อยลงไปไม่ลงโทษรวม แยกแต่ละอย่างคือหนึ่งโลหะกุมพีเป็นโทษจากปาณาติบาตในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สองฉิมพลีนรกเป็นโทษจากกาเมสุมิจฉาจาร สามอสิ นักขนรกเป็นโทษจากการลักขโมยคืออทินนาทาน สี่ ตามโพธกะนรกเป็นโทษจากการดื่มสุราเมรัย ห้าอโยคุระนรกเป็นโทษจากการรีไร หก ปัสสกะปัพพตะนรกเป็นโทษจากข้าราชการโกง เจ็ดทุสานรกเป็นโทษจากคนที่คิดคดโกงเขา แปดสีตะโลสิตะนรกเป็นโทษจากการขาดเมตตาปราณี เก้าสุนัขานรกเป็นโทษจากการปากร้ายด่าบิดามารดาด่าสมณะชีพราหมณ์ 10ยันตะปสานะนรก เป็นโทษทำร้ายคู่ครอง นี่ผู้ที่ซ้อมสามีซ้อมภรรยานะระวังให้ดีนะก็มีนรกสำหรับเก็บไว้เหมือนกัน นี่ท่านมาขอขยายความในนรก10อย่าง10ขุมแต่ละอย่างนั่นต่อไปนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมที่หนึ่งที่เรียกกันว่าโลหะกุมพี สำหรับลงโทษคนที่มีโทษเป็นปาณาติบาต สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงบรรยายไว้ดังนี้โดยย่อ คือว่ายมโลกยนรกขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าโลหะกุมพี ในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขา คำว่าภูเขาก็หมายถึงภูเขานรกไม่ใช่ภูเขาบ้านเรา ที่เต็มไปด้วยน้ำแสบแล้วก็ร้อนเดือดพล่านอยู่ตลอดเวลา ตั้งอยู่บนเตาไฟใหญ่ มีนายนิรยาบาลมีร่างกายใหญ่โต จับสัตว์ผู้พลัดเข้ามาอยู่ความจริงไม่ใช่พลัดตั้งใจมา ที่ตั้งใจมาเขาว่ากรรมบังคับให้มา จับสัตว์ผู้พลัดมา ถ้าว่าอย่างนั้นนะก็ว่าตามท่าน อยู่ที่นี่เพราะว่ามีบาปที่ทำไปแล้ว เขาว่าจับข้อเท้าทั้งสอง เอาหัวห้อย ไม่ใช่คว่ำ แล้วหัวคว่ำลงแล้วก็หย่อนทิ้งลงไปในหม้อเหล็กนรกนั้น เวลาโอ้ไม่ไหวจริงๆไอ้เจ้าน้ำนะไอ้น้ำที่อยู่ในหม้อเหล็กเนี่ยก็ขออธิบายให้ฟัง ว่าความจริงมันไม่ใช่น้ำในแม่น้ำหรือว่าน้ำฝนหรือว่าน้ำประปา น้ำในหม้อนรกขุมนี้ได้โปรดทราบ ว่ามันเป็นน้ำโลหะ ถ้าไม่เคยเห็นแล้วก็ไปดูเวลาที่เขาหล่อพระหรือหล่ออะไรที่เขาเคี่ยวทองแดงเคี่ยวโลหะจนเป็นน้ำ แล้วก็เทใส่เบ้า สภาพของน้ำในหม้อทองแดงนี่เป็นอย่างนั้น ไอ้หม้อก็เป็นหม้อทองแดงน้ำก็เป็นน้ำโลหะ ก็ลองหลับตานึกดูทีละว่าน้ำธรรมดานั้นมันร้อนขนาดไหน เจ้าน้ำนรกที่มีคนนี้มีความร้ายยิ่งกว่า แล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะ นั่งนึกสภาพมันน้ำมันข้นขนาดนั้นเป็นน้ำโลหะหย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อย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  พอถูกก็เสียงดังซ่า ก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ำที่ร้อนๆหรือเอาน้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เอาเนื้อหมูหรือเนื้อปลา ที่สดๆใหม่ใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้น ท่านกล่าวต่อไปว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อถูกโยนลงไปอย่างนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งร้อนทั้งแสบ เสวยทุกขเวทนาแบบนั้นตลอดกาล ถูกต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อเหล็กนั้น จนกว่าจะสิ้นกรรมที่ตนทำมา ให้สิ้นกรรมนี่นรกยมโลกยนรกก็ดี เรียกว่านรกบริวารก็ดีท่านไม่มีกำหนดไม่เหมือนนรกขุมใหญ่ แต่นี่มาแยกกันไว้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตบยุงก็ดีฆ่ามดก็ดีฆ่าเล็งฆ่าไรก็ดีแล้วก็มีบุคคลมากท่านด้วยกัน ที่มีความรู้สึกประหลาด คิดว่าสัตว์ที่เกิดมานี้มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ แล้วก็บอกว่ากินสัตว์ประเภทนี้ไม่บาปอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกัน ว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นเขาทราบได้ยังไง ว่าสัตว์ประเภทนี้ที่เราทำร้ายแล้วมันไม่บาปแล้วมันพอใจให้เราทำถ้ามันเป็นอาหารของเราจริงๆแล้วมันเห็นเราเข้ามาต้องวิ่งมาแสดงความยินดี ว่าบุคคลที่จะเปลื้องทุกข์มันนี้ได้เข้ามาถึงมันแล้วคือมันไม่บาปมันหมดบาปหมดกรรม แต่ที่ไหนได้เลยท่านทั้งหลาย บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมันไม่ได้ต้องการเลยมาเห็นเรามันก็วิ่งหนี แสดงว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อพลีชีพเพื่อเลี้ยงชีพของเรา เป็นเอาว่าเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกัน มาพูดกันต่อไปท่านก็กล่าวว่านายนิรยาบาลก็เอาเชือก ที่เป็นเหล็กแดงโชนลุกเป็นเปลวไฟ ไล่ตวัดรัดคอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็บิดจนกระทั่งเชือกนั้นรัดคอขาดออกจากตัว เมื่อคอขาดแล้วสัตว์นรกก็ตายไม่เป็นอีก และก็เอาศีรษะที่ขาดนั้นลงไปทอดในหม้อเหล็กแดง ลองคิดดูนะ <coughs> โทษปาณาติบาตมีความเป็นมีและมีกรรมหนักขนาดไหนคิดเอาก็แล้วกัน ได้รับความทุกข์ทรมานทั้งกายทั้งที่อะไรทั้งร่างกายด้านศีรษะและก็ทั้งตัว ไอ้ตัวก็ร้อนหัวขาดนี่มันก็ไม่ตายหัวก็มีความรู้สึกร้อนไอ้ตัวก็มีความรู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บแสบ ท่านตอบว่าท่านกล่าวแต่ว่าแต่ก็หาได้ตายลงไปไม่ สัตว์นรกทั้งหลายในนั้นที่หัวด้วน ไอ้หัวนี่ก็ด้วนไปเดี๋ยวเดียว แล้วหัวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนที่นายนิรยาบาลก็เอาเชือกเหล็กที่ลุกเป็นเปลวไฟแดงโชน ก็ทำแบบนั้นรัดเข้าไปตวัดเข้ามาแล้วก็รัดบิดให้คอขาดแล้วก็ต้มเล่นโกโก้ ตามอำนาจของกรรมตลอดเวลาเป็นว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยผลกรรมอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรม ถ้าจะกลับมาถามว่าเมื่อไรจะสิ้นกรรมก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะเวลาที่ไม่ได้บอกไว้ ตามที่พูดว่าอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อถ้าจะให้ดี นักฝึกมโนมยิทธิ ลองไปเที่ยวดูอะไร แต่ว่าอย่าลืมคำสั่งที่สั่งไว้ว่าเมื่อออกจากกายแล้วมุ่งหน้าไปสู่จุฬามณีเจดีย์สถานก่อน ไปนมัสการองค์สมเด็จพระชินวรศึกษาธรรม แล้วจงอย่าเอาความรู้นี้ไปโอ้อวดกับชาวบ้าน ถือตัวเราเป็นผู้วิเศษถ้าเรารู้ตัวเราดีเมื่อไรเราก็ระยำเมื่อนั้น หมายความว่าความดีมันจะสลายไปเพราะใจกำเริบที่มีมานะทิฏฐิ อย่าลืมตั้งจุดเดิมไว้ว่าหนึ่งเราต้องไปจุฬามณีเจดีย์สถาน ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระพิชิตมารที่เราสงสัยและปฏิบัติที่ยังไม่ถึง ศึกษาแล้วต่อไปจะไปทางไหนก็ได้จะไปชมสวรรค์จะไปชมนรกจะไปชมพรหมโลก ถ้าจะมีวิปัสสนาญาณพอจะใช้ได้มีกำลังพอก็จะสามารถพิสูจน์พระนิพพานได้ สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนมีสภาพเป็นยังไงผมไม่บอกท่าน และนรก อย่างโลหะกุมพีนี่ก็เหมือนกันที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อเท่านั้นไม่ใช่วิจิตรพิสดาร ถ้าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงภิกษุสมณเณร ที่ได้มโนมยิทธิไปศึกษากันเองก็แล้วกันจะได้รู้ชัด นี่กล่าวกันตามไปตามพระบาลีต่อไปว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงตรัสว่า กรรมที่นำมาเสมยทุกขโทษในนรกนี้ ก็ได้แก่กรรมที่เป็นปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คือทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เช่นจับเอาสัตว์เป็นๆมาใส่ลงในหม้อน้ำร้อนให้ร้อนให้ตาย แล้วก็เอามากินเป็นอาหารบ้างหรือมิฉะนั้นก็ทำความชั่วหยาบอย่างอื่น ก็ได้กระทำร้ายชีวิตเขาทำร้ายร่างกายเขา ถ้าว่ายังไงควรจะเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้ว ท่านบอกว่าทำความชั่วอย่างอื่น เมื่อไปเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่ภายหลังกลับสำนึกตน พยายามประกอบกรรมที่เป็นกุศลอ๋อ บาปที่ตนติดอยู่ในจิตค่อยคลายลง จึงต้องได้รับโทษเพียงตกแค่โลหะกุมพีนรกขุมนี้อ๋อ ถ้าอย่างนี้ก็พอนึกออก ว่าอย่างท่านพระเจ้าอาชาติศัตรู ที่ฆ่าพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสาร ในขณะที่ฆ่าก็อาศัยมีความหลงผิดเพราะเทวทัตผู้เป็นพาลแนะนำสั่งสอนให้ปฏิบัติตาม แต่ในที่สุดพระเจ้าอาชาติศัตรูบรมกษัตริย์กลับมีความรู้สึกสำนึกตัวว่าทำผิดมากไป ในการกระทำอย่างนั้นก็อาศัยความหลงไหลใฝ่ฝันในการคบคนพาลก็คือเทวทัต ต่อมามีความรู้ตัวว่าทำผิดมากจึงได้เข้าไปขอขมาโทษในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ในด้านของการทำลายชีวิตบิดา และก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นอย่างเช่นบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นต้น ช่วยบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจัดที่ทำสังคายนาร้อยกรองพระธรรมวินัย เป็นว่าโทษท่านนั้นหลายที่พระเจ้าอาชาติศัตรูจะตกอเวจีมหานรกเพราะฆ่าพระราชบิดา ก็กลับมาตกแค่โลหะกุมพีนรกขุมนี้ นี่เป็นอันเข้าใจว่าเมื่อบุคคลทั้งหลายก็สร้างกรรมไม่ดีแต่บังเอิญมารู้ตัวภายหลัง เข้าใจว่ากรรมที่ทำตัวทำนั้นมันเลวเกินไปกลับใจเสียใหม่ตอนจะตายมีอารมณ์ผ่องใสผ่องแผ้ว หมายความว่าก่อนจะตายใจคนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าทำความชั่ว และจึงได้ทำใจของตัวให้น้อมไปในด้านกุศลเช่นพระเจ้าอาชาติศัตรู ตายไปแล้วแทนที่จะตกอเวจีมหานรกก็มาตกขุมนี้อันนี้จำกันไว้ก็แล้วกัน สำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ รู้ดีรู้ชั่วจงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี